สวัสดีค่ะ พวกเราวง Fire Bird Band ค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนที่เข้าการแข่งขันในวันนี้ และที่สำคัญขอขอบคุณทางเทศบาลที่ได้จัดงานแข่งขันเทศกาลดนตรีนะคะ เชิญรับชมวิดีโอ
Bird Band มีสมาชิกในวงทั้งหมด หก คน ผมชื่อเด็กชายภูริพิษพัฒนารักษ์ ประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี มือกีตาร์ ภูมิลำเนา เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
หนูชื่อเด็กหญิงประภาวริน กาญจนะ ประถมศึกษาปีที่ ห้า มือคีย์บอร์ด โรงเรียนสุโรงเรียนเทศสมสุราษฎร์ธานี
หนูชื่อเด็กหญิงโปรดปรานประพันธ์ มือเบส ประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมณิตานุเคราะห์
หนูชื่อเด็กหญิงยุมรามู่เกมค่ะ เป็นนักร้องนำอยู่โรงเรียนอนุบาลหนูน้อยชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกา อักษรไทย เป็นมือกีตาร์อยู่โรงเรียนจอยค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนกรชุมมีครับ มาจากโรงเรียนมานิตาครับ เป็นมือกลองครับ หัวหน้าวง
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หา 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 เธอยังจำเรื่องราววันสุดท้ายได้หรือเปล่า มันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไป กำลังจะพบเธอจากวันนั้นที่จาก และฉันเองก็หวั่นใจไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือแปรเปลี่ยนไม่รู้ว่าเธอ กลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิด เดาเธอผิดคงเสียใจไม่รู้จะคิดแบบไหน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้ กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ ไหน โอ้ คิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้เธอคิดยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย วันที่ไม่ได้เจอเธอจะเหงาบ้างหรือเปล่า วันที่ในหัวใจใครอยู่กับเธอ ยังคงนึกถึงกันอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า ก็ฉันยังมีแต่เธอไม่รู้ว่าเธอ เป็นคนเดิมหรือเปล่าเปลี่ยนไม่รู้ว่าเธอ กลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิด เดาเธอผิดคงเสียใจไม่รู้เธอคิดแบบไหน น่ารักกันไหมนะจ๊ะเธอคิดถึงกันหรือเปล่า น่ารักกันไหมนะจ๊ะเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้ คิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้เธอคิดยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย หา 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 อยากรู้ว่าไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า อยากรู้ว่าไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน โอ้ คิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้เธอคิดยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย ไม่รู้เธอคิดยังไงไม่ฉันก็ที ฮู ฮาฮูฮาฮาฮาฮู ฮาฮูฮาฮาฮาฮู ฮาฮูฮาฮาฮา ฮูฮาฮูฮาฮาฮูฮาฮูฮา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 ฮา ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหนไม่รู้เลย ราวกับเธอช่างดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย รักใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ฮูฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมาจากหัวใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮูฮ่า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับวง Fire Bird Band ด้วยนะครับอ่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้โล่งไหมครับ
โล่งค่ะ
อ่า <laughs> โล่งแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับกองเชียร์แล้วก็เพื่อนๆไหมครับ
ขอบคุณที่มาดูนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วพอเล่นจบไปแล้วรู้สึกโล่งมากๆค่ะ
<laughs> พี่พี่แจ็คเอง อุ้ยใช้คำว่าพี่ เรียกพี่ได้ไหม จริง ๆ นี่คือลุงแล้วนะ <laughs> รู้สึกเหมือนกันว่าเออพอเราแบบร้องออกมาโชว์เต็มที่สุดท้ายแล้วก็โล่งนะครับ สบายใจนะฮะอ่ะอยากจะให้เราได้พูดถึงเอ่อการขอกำลังใจจากกองเชียร์หน่อยได้ไหมครับ
ขอกำลังใจ จากพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาดูในวันนี้นะคะ
โอเค